คำรณพารวยด้วยเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีอมตะที่พ่อทิ้งมรดกไว้ให้ลูกๆเกษตรกรทุกคน
กลับบ้านนอกของเราเถิดนะ วินาพร้อมหน้าทั้งน้องพี่ ยังเฝ้ารอคอยอย่างน้อยมีฉัน คนนี้พร้อมที่จะฝากพี่ ฝากใครอยู่ข้างเธอ
เกษตรทฤษฎีใหม่ มรดกที่กินใช้ทุกภพชาติไม่มีหมด ณ ที่นี้อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าสมมุติว่าเราดำเนินการตามพระราชดำรัสเนี่ยนะมันจะมีกำลังใจ
ครับ
คือจะต้องทำให้สำเร็จ
อ่า
ต้องทำให้ดี
อ่า
ต้องทำให้ได้เพราะผลที่ได้ก็คือไม่ใช่เฉพาะตัวเรา มันจะมีเพื่อน
ครับ
เกษตรกรเพื่อนบ้านก็จะพลอยได้อานิสงส์ไปด้วย
อือฮึ อืม
คือมาดูเป็นหลัก
ครับ
ทุกปีที่ผมทำเนี่ยนะครับอย่างข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเนี่ย มาสอบมาถามมาคุยว่าเออทำยังไงมันถึงเป็นอย่างนี้แต่ก่อนมันไม่ได้งามอย่างนี้นะครับทำไมทำไมถึงงามผมก็เลยบอกว่าเออเราก็ต้องปรับปรุงดินละก่อนละเออทำไงดินมันจะดี
อืม อืม อ่า ครับ อืม
ดินบ้านเราเนี่ยมันปรับปรุงไม่ยากหรอกเออครับ
อืม อืม
ผมก็ให้แนวคิดเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นทำนาก็ได้เยอะกว่าเก่า
อืม เพราะบางทีบางทีชาวบ้านจะให้ปรับเปลี่ยนแบบ
ครับ
คิดล้ำเนี่ยคงจะลำบากชาวบ้านจะต้องดูแบบ
ใช่ เออ
ดู
เออเออ
นี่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  เนาะ
ครับ
พอพออาจารย์มาเป็นต้นแบบในพื้นที่เขาก็มาปรึกษาละ
ครับ ครับ
เออ
ตอนนี้ก็มีเครือข่ายเยอะแล้วนะเนี่ยเออผมก็บอกว่า
อ่าอ่า ดีครับ
การไปปล่อยเลี้ยงปลาในนาข้าวนั่นนะมันจะได้ได้ผลตอนที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว
อือฮึ
แต่ช่วงที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเรา
อืม
ไปจับปลามากินไม่ได้
อ่า
ต้องทำแบบนี้
อืมอืม
ผมบอกเลยนะ
อืม
ลองทำแบบนี้
แบ่งแบ่ง
อ่าเออสี่เดือนปั๊บก็กินได้แล้วเออ
อืม
ที่กินไม่หมดก็มันก็โตไปเรื่อยๆเนาะโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับครับ
เสร็จแล้วเราก็ขายไปแล้วก็เอารุ่นใหม่มา
อืม
มันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยหมุนเวียนอยู่นะครับ
ใช่ไหม เพราะว่า ไม่ไม่ใช่ว่าปลูกข้าวก็ข้าวสี่ห้าไร่จบสิบไร่จบไม่ใช่
เออ เออใช่ใช่ ใช่
เนาะ
ครับ
มันมัน
ครับ
มันเวียนกันได้ไง
มันเวียนกันได้
มีพืชหลายชนิด
ครับ
แล้วยิ่งข้าวราคาตกตอนนี้เนาะ
เออ ครับ
ก็จะบีบให้เขาละเริ่มคิดหนักขึ้น
เออตอนนี้ก็เออเรื่องราคาข้าวเนาะวันนั้นเราพูดกันเนาะ
ครับ ครับครับ
พอดีก็ รัฐบาลก็ยื่นมือมาแล้วเออเขาโอเค ว่าเออ ชาวนาก็ดีใจ ขึ้นมาระยะระดับหนึ่งนะครับ
อาจารย์ปลูกหอมมะลิไหม
นี่แหละครับมีแต่หอมมะลิเท่านั้นแหละ
หมื่นสาม
เออ
ได้
เออ
เนาะ
ครับ ทีนี้มันมันมันหมื่นสามมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหมื่นสามเนี่ยเราจะต้องไปตาก เป็นข้าวแห้ง
เราต้องตากให้แห้งก่อน
เออต้องตากให้แห้งไม่ใช่ข้าวสดนะเออ
เหรอฮะ ข้าวสดถ้าเกี่ยวเกี่ยวเข้าโรงสีไม่ได้
เออ
ก็ได้หมื่นหนึ่ง
ได้ก็ ราคาไม่ดีครับ
เขากดอีก
อ่ะที่ที่รัฐบาลพูดน่ะคือข้าวแห้ง
ข้าวแห้ง
เออข้าวเราไปตากแล้ว
คือรัฐบาล เนี่ยรู้สึกว่าเขาให้เงิน กู้มาส่วนหนึ่งนะ
เออ
ให้ให้เกษตรกรชะลอการขายโดย ถ้าเอามาเนี่ยเอาไปตากหายุ้งฉางชุมชน
กำ เออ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 
ลักษณะนั้นเนาะ
ครับ
ก่อน
ครับ
อ่ากู้เงินประทังชีวิตไปก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยไปขายหมื่นสาม
ใช่ครับ
หมื่นสามก็แล้วที่ตากจะมีไหมล่ะเขาบอกภาคกลางไม่มีที่ตากกัน
เออ น่ะ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นผมว่ามัน
ภาคกลาง
มันลำบากตรงที่ตากเอาสมมุติว่าเนี่ยของผมเนี่ยสิบห้าไร่นะตรงเนี้ยนะครับสิบห้าไร่ก็คงจะได้ประมาณสักเอ่อ
ครับ
ประมาณสัก แปดแปดแปดตัน
แปดตัน
เออแปดตันเนี่ยผมแค่ผม
ครับ
กับลูกน้องสองคนเนี่ยจะไปตากข้าวแปดตันเนี่ย
อืม อืมอืม ไม่ได้
มันสาหัสนะ
อืม
แล้วก็ตรงตรงทุ่งตรงนั้นอีกนะครับตรงนั้นก็จะได้ประมาณสักเกือบยี่สิบตัน
อ่า อ่า ครับพอฝนฟ้าตกมาใต้เลยถ้าตากข้าวแปดตันจะ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละเออครับ
ต้องไปหาซื้อพลาสติกอะไรกันมา
ก็เลยมีปัญหา ครับ
นี่คือ
คือปัญหาละตรงเนี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าจะ
ปัญหาปัญหา
ช่วย
อืม
ชาวนาจริงๆนะครับบอกว่า
อืม
ข้าวสด
อืม
บอกเลยว่าข้าวสดนี่ตันละหนึ่งหมื่นบาท
อืม
นี่ไปได้เพราะว่าทั้งค่านั้นด้วย
อืม
ทั้งค่ารถด้วยนะมันก็จะ
อ่า หมายถึงได้ลดลดภาระการหาที่ตากของเรา
เออครับ เออ ครับ
ยุ้งฉางกลางก็ไม่มีตอนนี้เนาะ
เออไม่มีไม่มี
อืม
นี่เรามีปัญหาเรื่องต่าง
แต่แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าหมื่นหนึ่ง เอ่อข้าวข้าวสดได้
ๆข้าวสดเออให้ครับเอาข้าวสดไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ก็คือได้ อืมอืม
ส่วนที่ว่าจะเหลือเก้าพันเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่า
อืม
คุณภาพของข้าวเราที่จะเข้าสู่โรงสีนะครับนี่จะจะจะดี
อ่า ครับ
นี่
ก็นี่เป็นเพียง
อ่า เป็น
ความคิดส่วนหนึ่งนะฮะของอาจารย์ท่าน
ได้ความคิด ครับ
ท่านทำตรงนี้เพราะว่ามันหาที่ตากไม่ได้แล้วปัจจุบันนี้แต่ว่าส่วนอื่นอาจจะมีความเห็นแย้งอย่างไรก็ไม่ว่ากัน
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าการที่ข้าวมันมันไม่นิ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราอาจจะต้องคิดกลับไป
ครับ
สู่ยุคเดิมๆละ
เออ
ยุ้งฉางที่เราเคยทุบทำลายทิ้งไปเผาทิ้งไป
เออ เออตอนนี้ไม่มีค่อยมียุ้งแล้วนะ
โอ้โหเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนผมมาอีสานเนี่ยนะทุกบ้านมียุงนะ
เออ เออ เออใช่ครับครับครับ
ยุงเก็บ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  เดี๋ยวนี้หายหมดเลยกลายเป็นเรื่องแปลกเลยเห็นยุงข้าว
หายหมดเออ ครับ
ก็ต้องคิดกันเนาะ
โอ้ต้องคิดกันล่ะครับตรงนี้ครับ
ต้องต้องคิดต้องคิดกัน อืมว่า
คือถ้าสมมติว่าเราจะให้ เก็บข้าวไว้เป็นข้าวแห้งนะผมว่ามันมีปัญหาเรื่องการตาก
อืม ครับ
เออ
อืม
พอพอตากก็จะต้องไปจ้างแรงงานอีกเด้เออต้องไป
ครับ อ่า อืม
คอยกลับข้าวแล้วก็มากอกใส่กระสอบอีกโอ้หลายเพิ่มรายจ่ายไปอีกครับ
ครับอ่า ไป ยาวเลย ครับ แต่เคยมี พระดำรัส ของในหลวงปีหนึ่งอะนะ ที่ตอนนั้นข้าวก็ราคาตกเหมือนกันแต่ว่า พระองค์ท่านเสนอแนะว่าอย่าอย่าไม่ต้องลดพื้นที่หรอก ปลูกปลูกไปเพราะว่าคนมันมากขึ้นมากขึ้นไง
ใช่ใช่
มากขึ้นแต่ให้คิดหาวิธีที่จะทำอย่างไรให้มันมันพอสมตนพอเพียงกับครอบครัวของตัวเองอ่ะ
ครับ อ่า
นี่แหละนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่า ถ้าเราถ้าเราไปลดพื้นที่ปลูกที่สุดเราไม่มีข้าวกินเราจะต้องซื้อข้าวเวียดนามข้าวเพื่อนบ้านเข้ามาอันนั้น
ครับ เออเออ
ซึ่งมันไม่ใช่ไง
ใช่
แต่นี่เราเราปลูกไว้พอเพียงกับตนเองใช่ไหม
ครับ
เอาข้าวยุ้งฉางส่วนหนึ่งไว้กิน
อืม
ไม่ต้องซื้อเขา เนี่ยพระองค์ก็มองแบบนี้นะฮะ
ครับ
คือจะไปมัวลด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 หมดแล้ว
เออ
<laughs> ไม่มีข้าวกิน
อ่าคืออย่างนี้นะครับคืออีสานเราก็รู้แล้วล่ะเราเนาะเป็นแห้งแล้ง
เออ ครับ
ครับไม่เหมือนภาคกลางเขาภาคกลางเขาเนี่ย สามารถที่จะคำนวณได้ว่าปีหนึ่งกินข้าวเท่าไหร่เขาก็สามารถเก็บ
อ่า
แค่ไว้กินได้แต่อีสานบางปีแล้งแล้งสามปีสี่ปีติดต่อกันเออมันก็เลยทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องก็ต้องว่าต้องตุนไว้ก่อนเออต้องตุนไว้อย่างน้อยก็เผื่อปีหน้า
อืม อืม ครับ อ๋อ อืม อืม อืม
เออ ทำปีนี้ต้องเผื่อปีหน้า
อืม
เออถ้าสมมติว่าปีหน้า ถ้าสมมุติว่าฝนฟ้ามันดีก็ประมาณเดือน
อืม
ตุลากรกฎาสิงหา
ครับ
กันยาตุลานี่ก็เอาออกไปจำหน่ายมาซื้อปุ๋ย
อืม ครับ อ่า
เออแต่ถ้าปีไหนฝนไม่ดี ก็ต้องเก็บเอาไว้กิน
สรุปว่าแม้พ่อไม่อยู่แล้วแต่เราต้องรู้จักกินรู้จักใช้กับมรดกที่มีคุณค่าอันยิ่งใหญ่เกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อนี้
ชมชื่นหรือไทยหวาน
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร เกษตรที่พ่อรักและได้มอบให้แก่พวกเราลูกๆทุกคน
เลยยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ โปรดช้าเพียงไร